โอเคฮะเราจะพูดไปทั้งาพูดน้อยสยบองวกอวยพรผู้ใหญ่ใะเลยรถแทนผู้ใหญ่แล้วอวยพรใค้แม่นักกันเงแรก่ะอ้งคนนั้เน่คนเป็นผูใหญ่แล้วต้องอวยพรเด็กไหมคนตคนที่ถูกรถได้ตกอวยพรคนรถไม่ใช่เหรออืมเดี๋ยว เปเลยวะนีฮนี่นี่ึฮึฮึ่ึาึฮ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 อฮึฮึฮนฮึฮึฮึฮันนี้เป็นบันึฮึฮาบไม่นมีแต่รวยกับรวยทุกรั ลรติ18ล้านมาครั้งมืมาให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญในลูกชายหนึ่งคนเอนะต้ล้านอกเอ้ก่อนอาก่อนม่ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงน,นะคะ,<น>ะอยูกับลูกนานๆไปนานๆนะคะขอให้ยอดขายฟังๆนะแม่ขอให้กูดอยมีลูกอปกอูดอยให้ลูกคืนนี้นะคะร่างกายแข็งแรงวันนี้ลูกไหมให้มีแต่ความสุขความจเจริญอยู่กับพี่เดมีลูกชายได้ญาติเร็วๆหนึ่คนนะมีแต่ความสุข เราเนี่ยวัวมีรถแค่เลยรถในเมียรถในวัวเนี่รถในวัวนี่เดียนแตดอกไมเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะนี่มียเยอะไม่เดียมีคนเดียวมีลูกคนหนึ่งคน รีโผ่อกรบตัหญดไม่ตัดลูกเพรแหละรีบตัดทมดก็ไป่หรือวะลูกเอาแบบเออแปลกแปลกมคือใหญ่ใหญ่เมืนเด้อโอเคค่ะขอให้ลูกๆทุกคนมีร่างกายแข็งแรงคุณพ่อด้วยนะคะครับผมคุณพ่อมานอต้มนต้น้คุณพ่อาไปกลูนะมาคุณพ่อดุพ่อดุที่รัก ค่อยๆร่างกายแข็งแรงนะเป็นที่พึ่งของภรรยาของลูกเป็นลุมโพลุ่มใสกับลูกๆนะคะทุกๆเรเดีาไปค่้เไ็นตั้งไหนทั้งปวดจากคนไหจ้าเพื่อถ่ายพี่อ้วนอ่ะโอเค